สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลตาออง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้เนี่ยเนื้อที่ นะครับสามงานเจ็ดสิบสองตารางวา นะครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับ บ้านหนึ่งหลัง นะครับที่ดิน นะครับสามงานเจ็ดสิบสองตารางวา นะครับด้านหน้าติดกับถนน นะครับ สาธารณประโยชน์นะครับ มีไฟฟ้าและก็มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ ราคาขาย นะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท นะครับ รวมค่าภาษีค่าโอนให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือ นะครับถ้าซื้อบ้านแล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย นะครับ คนซื้อเนี่ยไม่ต้องออกค่าโอนเลยนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ ยินดีที่จะจ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด นะครับ หรือว่าพูดกันแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ ก็คือ ฟรีค่าโอนนั่นเองนะครับโอ้ เป็นบ้านแล้วก็ที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ บ้านก็เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น นะครับ เพิ่งสร้างมาใหม่นะครับ พอดีเจ้าของเนี่ย นะครับ ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ค้าขาย นะครับ ไม่สะดวกที่จะเที่ยวไปเที่ยวมานะครับ ก็เลยตัดสินใจขายนะครับ ตอนที่เปิดตัวครั้งแรกนี่นะครับ ขายยกแปลงนะครับ เจ็ดแสน บาท แต่วันนี้อยากขายจริงๆนะครับ ล้ำราคาลงมานะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะครับ เป็นบ้านและก็ที่ดินที่อยู่ในชุมชน นะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมา เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมพื้นที่นะครับ แบบฉบับเต็ม ไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับบ้าน พร้อมที่ดิน นะครับ หลังนี้นะครับก็เนี่ยถนนด้านหน้าก็จะเป็นถนน สาธารณประโยชน์นะครับ ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ แล้วก็สำหรับสำหรับหลักเขตนะครับของที่ดินแปลงนี้ นะครับนี่ครับ มาทางทิศใต้ นะครับ นี่คือเสาสุดท้ายนะครับ แล้วก็ยาวนู่นแหละครับ ที่ดินก็จะยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าหน้ากว้างนะครับนุ่นไปสุดอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้เนี่ย นะครับก็ จะมีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจนนะครับเนี่ย เขาจะทำรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ของที่ดินก็ นะครับสามงานเจ็ดสิบสองตารางวานะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษมากๆเลยก็คือ นะครับมีไฟฟ้านะครับเนี่ยเสาไฟนะครับ เสาไฟนะครับ แล้วก็มีน้ำประปา นะครับเอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ ราคาขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับที่ดินเนื้อที่สามงานเจ็ดสิบสองตารางวา นะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังบ้านหลังใหม่เลยนะครับบ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ราคาขาย นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นบาท นะครับส่วนค่าภาษีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ก็เจ้าของนะครับเจ้าของบ้านเป็นผู้จ่ายนะครับหรือพูดกันแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆก็คือนะครับฟรีค่าโอนนั่นเองครับโอ้ นะครับน่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ย เป็นที่ดินที่ถมแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อก่อนนี้ก็ยอมรับนะครับว่าเป็นที่นา นะครับแต่พอดีว่ามีชุมชน นะครับขยายตัวออกมานะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เลย นะครับมาทำเป็นบ้านนะครับลักษณะเป็นบ้านสวนนะครับตรงนี้ก็ถมแล้วเรียบร้อย นะครับบ้านหลังนี้ก็ นะครับเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ พอดีว่าเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไปร้านไปเปิดร้านขายของ นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยไม่ค่อยสะดวกที่จะเที่ยวไปเที่ยวมานะครับก็เลยตัดสินใจที่จะขาย นะครับเพื่อที่จะเอาเงิน ที่ได้มาเนี่ยนะครับไปทำทุน นะครับในการค้าขายต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นในผมก็จะขอพาทุกท่านมาชมพื้นที่ นะครับแบบฉบับเต็มเลยนะครับ เนื้อที่สามงานเจ็ดสิบสองตารางวานี่ นะครับขาดไม่กี่ตารางวาก็จะถึงหนึ่งไร่ นะครับมีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจน นะครับแล้วก็มีบ้านหนึ่งหลังนะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มาซื้อแล้วนี่ นะครับหิ้วกระเป๋าใบเดียวมาอยู่ได้เลยนะครับ บ้านก็จะมี นะครับ จะมีสองห้องนอน นะครับสองห้องน้ำ นะครับบ้านสไตล์โมเดิร์นอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่ ด้านในนะครับ ซึ่งก็ราคาขาย นะครับเปิดตัวครั้งแรกมานี่ นะครับขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับ แต่วันนี้อยากขายจริงๆนะครับลดราคา นะครับจาก เจ็ดแสน บาทเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสนห้าหมื่น บาทโอ้โห ถูกแบบจุกๆเลยนะครับถูกสุดๆนะครับล้ำราคากันแบบอยากขายจริงๆนะครับเนี่ยบ้าน นะครับนี่ข้างในนะครับข้างในบ้านเป็นเป็นห้องเลยนะครับ มาก็อาจจะมีการติดองค์ติดแอร์นอนโอ้โหเย็นสบายเหลือเกิน นะครับแล้วก็นี่ห้องน้ำนะครับมีสองห้อง นะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยสองห้องนะครับ แล้วก็พื้นที่ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ สำหรับ นะครับนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย นะครับหรือต้องการที่จะเพิ่มเติมเกี่ยวกับห้องนอนห้องห้องน้ำก็ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับพื้นที่เกือบหนึ่งไร่เนี่ยโอ้โห นะครับสามารถที่จะทำเกี่ยวกับเกษตร นะครับในพื้นที่ได้เลยนะครับอาจจะเป็นการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้อะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย รั้วของเราก็จะเป็นเนี่ย รั้วลวดหนามรอบบริเวณเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีความชัดเจนในเรื่องของเขตสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลตาอองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับเป็นเป็นบ้านน่าอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับผมนะครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์นี่เวลามีลูกค้าฝากขาย นะครับไม่เคยบวกราคา นะครับไม่เคยบวกราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่น่าสนใจมากๆนะครับเป็นที่ดินหรือว่าบ้านอยู่ในชุมชนนะครับ เนื้อที่ สาม สามงานเจ็ดสิบสองตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลังเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น นะครับอย่างดีเป็นบ้านหลังใหม่เลยนะครับ ราคานะครับห้าแสนห้าหมื่นบาทฟรีค่าโอนโอ้โห นะครับสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ นะครับบ้านและที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่สามงานเจ็ดสิบสองตารางวานะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลัง นะครับมีสองห้องนอนสองห้องน้ำ นะครับถือว่าเป็นที่ดิน นะครับที่ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับมีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำประปาเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขายราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทฟรีค่าโอน นะครับผู้ซื้อไม่ต้องเสียค่าโอนนะครับเจ้าของบ้านเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับโอ้ราคานี้น่าสนใจมากเลยนะครับอยู่ในพื้นที่ของตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเพียงนะครับสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ดีไลน์ก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ